กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวปอ ห้วยยางเด้อพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ตอนนี้เปียผมให้เนาะ มื้อนี้เฮากะสิพากันไปหลิ้นอันอยู่แก้งกะเบาพู้นแหละเนาะ บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเนาะ ที่สิได้ไปแก้งกะเบา ก็ไปกันหลายคนอยู่เนาะ กับทีมงานเฮา
สบายดีพี่น้อง
หมุนบ่เห็นเบิดทุกคนเด้อ ทางหน้าข่อยก็บ่าวจำพรเด้อพี่น้อง ไปนำกันเนาะ
บ่ได้ยินเด้อ
ไปกันหลายคน ทางกันหยวดยากหยวดยาก พากันนั่นรวมโตกันไปเนาะเนาะ ไปครั้งแรก ผู้ใดก็บ่เคยเห็นแก้งกะเบาพี่น้อง
เคยเห็นแต่ในคลิป
เคยเห็นแต่เขาเอาลงในเฟซเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพากันไปพี่น้อง ไปหลิ้นเนาะ ไปเบิ่ง ก็เนื่องในวันเกิดของอันคุณหญิงบิวนำหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็เลยนัดกันไปเนาะ มื้อนี้ก็สิม่วนสิชื่นส่ำใดก็ไปชมนำกันเด้อพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าจักหลักเนาะ ตั้งแต่นี้ไปฮอดแก้งกะเบา เฮาก็ยังบ่ฮู้เลย จักไกลจักไกล ตอนนี้รถเฮาก็ผ่านมาไกลเติบแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยเซโนมาไกลเลยเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ฮอดดอก ก็คือสิอีกบ่ไกลดอกมั้งเนาะ เพราะว่ามีป้ายอันบอกชื่อแก้งกะเบาอยู่ <laughs> ก็คือสิยังบ่ไกลปานใดดอก เบิ่งแต่สาวหัวฟูหัวสักจ้ะ
ลมแฮง
ลมพัดรูด จุเพิ่นเมารถพี่น้อง บ่นั่งในเนาะ เพราะว่าเมารถ พากันนั่งข้างนอก แต่นี่ก็ยังวินเลยเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ ไปไสไกลบ่ได้ดอก <laughs> ก็คือสิอีกยังบ่ดนดอกเนาะพี่น้อง ก็คือสิฮอดแล้วละมั้งเนาะ ลมก็แฮงแฮง <laughs> ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง พู้นแหละ ก็ลงทางพู้นเนาะ ครั้งแรกในชีวิตของเฮา อันนี้คือหยังเฮ้ย วัดจีน ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ก็มาฮอดบ่อนคิวจอดรถนี่แหละเนาะ อ้าว มันหยังอันนี้ <laughs> สาวๆ เพิ่นก็พู้นเนาะ ยืนเต็มอยู่พู้น <laughs> จะบอกแล้วถังปืดไปโลด <laughs> แต่งหน้าแต่งตาเลยเอ้าเอ้า หลังจากที่เขาก็จอดรถไว้ในวัดเนาะพี่น้องก็ พากันย่างแหละ <laughs> ลงอัน ตูบบ่เนาะ เป็นบ่องท่องเที่ยวแหละ ก็สิมีตูบเลยเนาะพี่น้องอยู่ข้างล่าง ป๊าด บ่เคยมาพี่น้องครั้งแรกในชีวิต บริเวณก็จะเป็นร้านค้าเนาะเพิ่นขายเครื่อง ครั้งแรกครั้งแรก สาวๆ
ฝั่งไทยแหละ
คักอะไร
ของกินยากเนี่ย ไปกินหลาย ของกินลายเจ้านี่คือเจ๊ เจ้าก็กินไปเด้อว่ะ
ตอนนี้สาวๆเพิ่นก็สิมาสัตว์ลูกปุ้ง ลูกปุ้งลูกโป่งเนาะสาววิวสาวลง
สบายดีพี่น้อง สัตว์มักปุ้ง
เนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งสีมือสาวๆ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเบิ่งดูเอาเบิ่งดูสาวนุ้ย
บ่ได้แม่นอันนี้ค่ะ
เอาเบิ่งดู เบิด3หน่วย
มือคือมือแม่น
3 ลูก 20 บาทเนาะ
ท่านเบียร์ได้กล่องนึงกระสุนนะรุ่นนี้ โอเจเล่นมแมนเมดทุกอย่างทั้งหน้า
อยากได้คิงคองนี่นะ
แต่สองหน่วยก็ได้อันนึง
เฮ้ย
อันเบียร์ปองก็ได้ได้
อันนี้ก็จะเป็นสะพานรถ
สาวนุ้ย
ได้เบียร์ขวดหนึ่งก็ได้อีกสาย
<laughs> อ่ะ
5,000คือกัน
ลุยดูลุยดู โอ้ย
นางซาน ยังลูกเดียวจ้า เอาให้ได้
เอาให้ได้เด้อหันนะตัวใหญ่ๆค่ะนอนโคโลอยู่ค่ะ อีกลูกนึง <laughs> ม่วนน้ำ พากันดันลูกโป่ง
สุดท้ายเบิร์ดเอาเบียร์ให้พาตอก
เออ เออ
ฉันเมาแล้ว ฉันเมาแล้ว
<laughs> เอ้ย อยากได้หมีพูใหญ่ๆ หั้นนะ เอาให้ได้เด้นะ
ยังอีกบาทหนึ่ง เอาไหม เบิ่ง
เอาบาทที่สาม
โอ้ย เสียดาย
เออ
เบียร์ลาวนะ
อ้าว
เสร็จแล้ว ยังอีก
เทน้ำยิงลูกโป่งเนาะพี่น้องตอนนี้ <laughs> อ้าว สาวบิวต่ออีก โอ้ย
ยังอันหนึ่งเลยเนาะ
ตอนนี้ก็ย่างลงแล้วพี่น้อง ก็ย่างลงตูบเลยเนาะ มื้อนี้ก็เนื่องในวันเกิดของคุณนายเนาะ ก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์เด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของสาวบิวหั้นแหละพี่น้อง แต่ก็สิพาพี่พาน้องมาหลิ้นแก้งกะเบาเนาะ เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเลยเนาะ
บ่เคยมาเนาะ ก็เพิ่งสิมาครั้งแรกในชีวิตที่สิได้มาเห็นแก้งกะเบาพี่น้อง
สุดแต่ละคน
ลูลามาเห่าง่องง่อง น้ำไหลเนาะพี่น้อง โอ้ กระตูบ คุณน้าไปอยู่ใกล้ๆ แคมป์พู้นเนาะ มันจะคัก น้ำไหลแฮงเนาะพี่น้อง คนก็ยังบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง คนมาหลิ้นกัน สาวบิวยินเลยเด้อบัดนี้ ฉีดฉีดเลย
ปิ่นมาให้เบียร์กันนะ
บิวสิยินให้สาวๆ คนกิน
น้ำก็ไหลคักเลยเนาะ กว้างขนาด
บัดเมือเฮาอาบน้ำเนาะ มื้อแลงเฮาจึงบ่ได้อาบ
<laughs> ไคดอกหลิ้นแบบน้ำไหลจังซี่มันก็โอเคอยู่
เฮากินเบียร์
สาวๆ บ่าวสาวก็มาหลิ้นหลายดอกเนาะพี่น้อง
กินแล้วมันจะกินเป๊ปซี่ มันจะไม่ค้อนนะ
<laughs> ตอนนี้คนก็เริ่มหลายหลายเลย สาวๆ ก็เซลฟี่ เต้นแล้ว อ้าว เต้นแล้ว อ้าว เป็นจั่งใดเนาะ มาเที่ยวมื้อนี้ม่วนบ่เนาะ?
ม่วนอยู่พี่น้อง เออ คักแน่เด้อ คักแน่เด้อ มันยังเช้าอยู่ ປົກກະຕິມັນບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງເລີຍເນາະ. ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ.
ຫຼືວ່າວັນອາທິດບໍ່ເນາະ ຄົນຈັ່ງຫຼາຍ.
ມັນມີຄອບຄົວ ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັງກ້ອງແດ່ເຊ.
ພາກັນຍ້ອນກະຕູບເຂົາຊິຫັກແຫຼະຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຖ່າຍເປັນຊັອດໆເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນເປີດເພງເນາະ. ເພິ່ນປິດເພງແລ້ວເຮົາກໍຖ່າຍ ຖືໂອກາດອັນ
ສອຍ ທ່ຽວແຕ່ສອຍ
ທ່ຽວແຕ່ສອຍເນາະ. ຄົນກະຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ
ມາອີກແລ້ວເອີຍ.
ຕອນນີ້ທີມງານເຮົາກໍມ່ວນຊື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສາດນ້ຳໃສ່ກັນນຶກກະຖືກ <laughs> ໄດ້ທີ່ລະມ່ວນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປຽກມິດຍີດມັນຍອດເບິດເນາະ. ໂອ້ ມ່ວນ <laughs> ມ່ວນເປັນມ່ວນຈ້າວ່າ. ໂຊເຟີເຮົາກໍຈັກວ່າເມົາແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອັນຢືມລົດເພິ່ນມາເນາະພີ່ນ້ອງ ອາສາໃຫ້ເພິ່ນພາມາແຫຼະເນາະ. ກະເປັນງານວັນເກີດຂອງສາວບິວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ກະອາສາອ້າຍເພິ່ນມາເນາະ. ຜູ້ເພິ່ນມີລົດໃຫຍ່ ຖ້າຂີ່ລົດຈັກມາເຮົາກໍບໍ່ໄຫວດອກພີ່ນ້ອງ ມັນໄກເນາະ ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາແຫຼະເນາະ. ຄົນກະ <laughs> ໄດ້ທີ່ຖືກຄໍແລ້ວກໍຫົວອັກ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 ເນາະ. ເນາະ ປ້າ ຢ້ານໜາວ <laughs> ສາວບິວຢ້ານໜາວເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໜາວຢູ່ບໍ່? <laughs> ອາບນ້ຳໄດ້ເລີຍກໍເຊົາໜາວແຫຼະເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວແພງປໍກໍຊິຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ມັກກໍຢ່າລືມກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ທີ່ສຳຄັນຢ່າລືມກົດສັ່ນກະດິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງສາວປໍຫ້ວຍຍາງເນາະ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດແຊ ກົດໄລໃຫ້ແດ່ເດີ ບໍ່ວ່າຊິເປັນ FC ໃໝ່ FC ເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ພ້ອມກັບສາວໆ ປູ້ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເຈົ້າວະ ອະລຸອະລະ.